ครอบครัวญาติเพื่อนๆคุณอนุสาสสุวรรณมงคล แล้วก็ พระญาติโยมคุณ ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ มาร่วม ทำบุญในวันนี้ มีวัชระกรกฤษก็มาทั้งครอบครัวเลย แล้วก็มี หลายหลายคน โยมแม่ก็มา น้ำแข็งหลอดปิ้งก็มาเยอะเหมือนกัน ลูกหลานมาเยอะ แล้วก็อีกหลายๆครอบครัว หลายๆคนที่ ก็อาจจะมองไม่เห็นที่อาจจะ เขาเรียกว่า ทำบุญทอดผ้าป่า ทำบุญทอดผ้าป่า ทอดผ้าป่าเนี่ยเราทำได้ทุกวัน เสร็จแล้วจะทอดอีกก็ได้นะไม่ว่า ผ้าป่าเนี่ยทำได้ทุกวันทุกเวลา แล้วก็ทุกสถานการ ระดม ทุนธรรมดานั่นเองก็เหมือนกับการทำบุญทั่วๆไป ใครจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ไปรวมตัวกัน 4-5 คนหรือคนเดียวก็ได้บอก ถวายผ้าป่าทีนี้การถวายผ้าป่าก็ต้องมีผ้าด้วย ผ้าเนี่ย คือมันเป็นธรรมเนียมโบราณที่เขาทำกันมา ผ้าป่าหรือผ้าบังสุกุลใช้เขาเรียกผ้าเปื้อนฝุ่น ไม่ใช่ชีวิตเปื้อนฝุ่น แต่เป็นผ้าเปื้อนฝุ่น เขาเรียกภาษาพระว่าผ้าบังสุกุล บังสุกุลจีวระ บังสุกุลจีวรัง ผ้าที่เปื้อนฝุ่นคือไปเก็บมา เอามาซักเอามาเย็บเอามาย้อม ถ้าเป็นกฐินก็ต้องเก็บมานานที่เขาไปทิ้ง แล้วก็ พระก็ต้องไปพิจารณาว่าผ้านี้ไม่มีเจ้าของ เป็นผ้าเปื้อนฝุ่น เมื่อไม่มีเจ้าของแล้วก็ ตกเป็นของข้าพเจ้า ก็คือถาม3 ครั้ง ว่าผ้านี้ เป็นผ้า เปื้อนฝุ่นเมื่อไม่มีเจ้าของถามหาเจ้าของแล้ว3 ครั้งไม่มีเจ้าของ พระก็เอามาเป็น ของตัวเองได้เขาเรียกว่า ผ้าบังสุกุล พิจารณาผ้าบังสุกุลได้เลย เพราะว่าไม่มีเจ้าของ ต้องถามก่อน3 ครั้ง ถามดูก่อนว่านี่มีเจ้าของไหม ถ้าไม่มีเจ้าของก็ พระก็ขอเป็น สมบัติเอาไว้เพื่อจะเป็นเครื่องนุ่งห่ม อันนั้นคือในสมัยโบราณ เขาทำกันอย่างนั้น เขาเรียกผ้าป่า พระจะได้เอาไปใช้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย โลกมันเปลี่ยน สร้างบุญสร้างกุศล เพื่อที่จะเกิดประโยชน์ กับ วัด กับพระสงฆ์ ก็เลยมีการ จัดพิธี ทอดผ้าป่า เพื่อที่จะ เอาผ้าป่าเนี่ย มาเป็น หลัก เพื่อที่จะให้คนได้ระดม เงินที่เราเรียกว่าปัจจัย เพื่อที่จะได้ร่วมกันบริจาค ส่วนที่เป็นเงิน ที่จะสามารถนำมา ปรับเปลี่ยน เป็นการ เอามาเพื่อที่จะ บูรณะ เพื่อที่จะสร้าง วัดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาเรียกว่าเสนาสนะ เสนาสนะก็คือที่อยู่อาศัย แล้วก็ศาสนวัตถุ ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ของใช้ภายในวัด มีพระพุทธรูปที่เป็นที่เคารพสักการะ มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆมากมายที่ต้องใช้ในวัดก็เอามาแปลง เอาตัว ศาสนสถาน เราจะเห็นว่า ในสถานที่ต่างๆเนี่ย สิ่งที่บ่งบอกว่าก็ยังคงเหลืออยู่ก็คือเรื่องของการ สร้างวัตถุ มีวัตถุไว้เป็นหลักฐาน ยืนยัน ว่าในสมัยนั้น ในสมัยนี้ มีเรื่องอย่างนั้นมีเรื่องอย่างนี้ เราชาวพุทธเนี่ยเราก็มีศาสนสถาน มีวัตถุรูป เป็นส่วนที่เป็น ศาสนาวัตถุ เป็นหลักฐานยืนยัน ในวันข้างหน้า ว่ามีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีชาวพุทธอยู่ เป็นหลักฐาน อันนี้เพราะการที่เราได้จัดทอดผ้าป่า ก็เพื่อรักษาประเพณี ที่เราได้ทำการสืบทอดกันมา รุ่นบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อเป็นกุศโลบาย ให้คนได้สละ ปัจจัย สละเงินเพื่อส่วนรวม เพราะว่าวัดนั้นเป็นเหมือนกับ ศูนย์กลาง ของชาวพุทธ ที่จะมาใช้ทำ พิธีกรรม ใช้เป็นศูนย์รวมใจ แสดงออกว่า ชาวพุทธมีสังคม แล้วก็ชาวพุทธสามารถ สืบทอดสืบต่อ อายุพระพุทธศาสนาได้ ก็ได้อาศัยการที่เราทั้งหลายได้สละ เงินที่เราเรียกว่าปัจจัยเนี่ยมาช่วยกันสร้าง เพราะฉะนั้นวัดหลายๆวัดก็ยังจำเป็นต้องใช้ เรื่องเงิน ในการบูรณะซ่อมแซม ในการสร้างถาวรวัตถุให้เกิดขึ้น เพื่อใช้สอยสำหรับญาติโยม วัดตานีนรสโมสร ก็เป็นวัดหนึ่งที่ มีความจำเป็น ในการที่เราจะ โดยเฉพาะยิ่งการบูรณะ การซ่อมแซม การสร้างใหม่ เพื่อประโยชน์การใช้สอย มันเป็นประโยชน์ ถ้าเรารู้จัก ใช้ประโยชน์ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแล้ว มันก็จะเกิดประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ญาติโยมได้มาใช้ประโยชน์ จากการที่เราได้สละทรัพย์ สละเงิน มาบูรณะวัดแห่งนี้ ซึ่งตลอดระยะเวลา ที่ได้ทำการบูรณะมาเนี่ย ก็ได้รับ เขาเรียกว่า ได้รับความร่วมมือ ได้รับความเมตตาจากญาติโยม มาก อาตมาคิดว่าในระยะเวลา3 ปีเต็มๆที่ผ่านมาเนี่ย อาตมาเนี่ยใช้ เงิน ในการบูรณะวัดนี้ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย อาตมาว่า10 กว่าล้านแล้ว แล้วไม่รู้มาได้ยังไงเหมือนกัน อาตมาก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน เอ๊ะไปหามาได้ยังไง เพราะว่าหลังนี้เนี่ยซ่อมไปประมาณ7 ล้านเกือบ8 ล้านนะ แล้วก็ส่วนอื่นอีกที่กำลังสร้างอยู่หลายๆส่วน คือ ญาติโยมก็ ร่วมถวายมาเรื่อยๆอาตมาว่าอาตมาไม่เหนื่อยนะ หัวโยมจะเหนื่อยมากกว่า อาตมาไม่เหนื่อย สร้างไปสร้างมาเอามัน จ่ายเงินโยมมาตั้งเยอะแล้วเนี่ย มาก มานั่งทบทวนไปทบทวนมา โอ้มันมากจริงๆโยมไม่รู้เอาตังค์มาจากไหน เอามาส่งให้เอามาส่งให้แล้วก็จ่ายอย่างเดียว จ่ายไปจ่ายมาก็เอามาขึ้นมาอย่างนี้นะ เนี่ย ก็เลยนึกว่าไอ้ญาติโยม มีเมตตามากมีเมตตามากมีบุญมาก เป็นผู้มีทรัพย์มาก แล้วก็ ใช้จ่ายทรัพย์นั้นมาสร้าง มา ทำให้วัดนี้สวยงามขึ้น เป็นที่เขาเรียกว่า เป็นหน้าเป็นตาของญาติโยมชาวปัตตานีก็ว่าได้ เพราะว่าเรามี อาคารสวยๆมีศาลาสวยๆมีสถานที่ เข้าไปแล้วหลายคนก็บอกว่าสบายใจ อาตมาก็ดีใจเพราะว่า โยมให้ตังมาเอง อาตมาก็ทำให้โยมก็มาช่วยกันทำแล้วทุกคนสบายใจดีใจ นั่นแหละบุญของโยมทั้งนั้นแหละ บุญของโยม ไม่ใช่บุญของอาตมา อาตมาไม่ทำอะไรคือนั่งเฉยๆบอกโยมก็โยมเอามาให้ โยมมาเหนื่อย อาตมาว่าอาตมาไม่เหนื่อยมันเพลินไป มันเพลินเพราะว่าโยมเอามาให้เรื่อยๆของวัชระคอนกรีตก็เอา มาช่วยเรื่องสร้างอาคาร5ชั้นเนี่ย ใช้พื้นคอนกรีตทั้ง5ชั้นบริจาคหมดเลย แล้วก็มีหลายคนก็มาช่วยกัน บริจาค ห้องหนึ่งก็ 300,000 หลายคนแล้วบริจาคไปเยอะ อาตมาก็ได้เงินญาติโยมทั้งนั้นมาบริจาค ทำแล้วมัน ได้ความสบายตา ได้ความสบายตามันยังไม่เสร็จที่ไม่เสร็จไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน เงินมี แต่ช่างช้าเท่านั้นเอง ช่างเขา ที่ช้าเพราะว่าการตกแต่งซุ้มประตูเนี่ยมันหลายส่วนติดกระจกเนี่ย ละเอียดต้องละเอียด แล้วก็พวกลายกระหนก ปูนปั้นต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลา ต้องใช้ฝีมือเพราะฉะนั้นช่างจึงช้าตรงนี้ แต่ช่างบอกว่า ภายในเดือนนี้น่าจะเสร็จ อาตมาก็ตั้งความหวังว่าน่าจะเสร็จ <laughs> ซุ้มประตูนะ แล้วก็ศาลาทรงไทยที่เป็นที่ตักบาตรกันเช้าๆก็ยังไม่เสร็จ 100% หลังนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว 100% ว่าจะฉลองก่อนก็ไม่ได้แล้ว ต้องฉลองพร้อมซุ้มประตู นะให้ซุ้มประตูเสร็จ ศาลาทรงไทยเสร็จ กะว่าจะทำพิธีฉลอง สักครั้งหนึ่ง ฉลองพร้อมกับการทำบุญวัด จริงๆแล้วต้องทำบุญวัดนะอาตมามาอยู่3 ปีแล้วตั้งแต่ ปลายปี54ปลายเดือนตุลาคมปี54อันนี้ก็3 ปีเต็มแล้วนะ3 พรรษาเต็มแล้ว ยังไม่เคยทำบุญวัดเลยต้องทำบุญวัดทำบุญให้กับอดีตเจ้าอาวาสทำบุญให้กับผู้อุปถัมภ์วัดมาสมัยก่อนๆเราไม่ได้ทำ อาตมาก็ผลัดเปลี่ยนมาเรื่อยหาจังหวะเวลาไม่ได้ว่าจะเอาช่วงไหน ก็ไปอ่านดูในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวัด มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ อาตมาสนใจมาก คิดว่าน่าจะลงตัวหลักปีนี้ต้องทำคือวันที่1 สิงหาคม ถามว่าทำไม วันที่1 สิงหาคมนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5มาปัตตานีเป็นครั้งที่2แล้วก็มาขึ้น ท่าเรือหน้าวัดตรงกันข้าม แต่ว่ายังไม่ทราบท่าตรงไหน ขึ้นวันที่1 สิงหาคม 2423 หรือ 2434 วันนี้จำไม่ได้แล้ว แล้วก็เลยคิดว่า เราต้องหาวันที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับวัด เพื่อจะทำบุญวัดสักครั้งหนึ่ง ก็มองว่าวันที่1สิงหาคมน่าจะได้ แต่ก็พอมองดูอีกทีหนึ่งวันที่ ช่วงนั้นเข้าพรรษาใหม่ๆเลย เข้าพรรษาได้2วันหรือ3วันประมาณนี้วันที่2หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพิ่งเข้าพรรษา แต่ก็เดี๋ยวกำลังจะดูว่า จะเอาไม่เอา วันที่1สิงหาคมแต่คิดว่ามันเป็นวันดี ก็น่าจะทำได้ เข้าพรรษาใหม่ๆก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไง อาตมาก็จะบอกโยมอีกทีหนึ่งเราต้องทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่งพร้อมกับฉลองศาลาหลังนี้ แล้วก็ซุ้มประตู แล้วก็ศาลาทรงไทย จัดงานฉลองทำบุญเลี้ยงพระ แล้วก็ส่วนอาคาร5ชั้น ก็คิดว่าปีนี้ น่าจะทันเสร็จ น่าจะทันเสร็จ เพราะว่า ก็มีเงิน มาตั้งไว้แล้วส่วนหนึ่ง มาตั้งไว้แล้วส่วนหนึ่ง แต่ใครจะบริจาคเพิ่ม ก็น่าจะดี บริจาคเพิ่มมาก็น่าจะดี มันไม่แน่ว่าจะพอไม่พอ อันนี้ ก็แจ้งให้ญาติโยมทราบเพราะว่า อย่างที่บอก ว่า ญาติโยมได้ อุปถัมภ์ ได้ช่วยกัน หลายๆคน คนที่มาช่วยตั้งแต่แรงงาน แรงกาย แล้วก็แรงทรัพย์หลายๆคนที่มีทรัพย์ ก็ช่วยบริจาคทรัพย์ คนที่ไม่มีทรัพย์ก็ช่วยกำลังกาย หลายคนที่มาช่วยกันอยู่ในวัดในโรงครัว ทุกวันเนี่ยโรงครัวเราสะอาด เรียบร้อยเป็นระเบียบเพราะว่ามีญาติโยมหลายคน ที่สละเวลา สละแรงกายมาช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูจัดโน่นจัดนี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาด ใครมาก็บอกว่าวัดนี้สะอาด อาตมาก็นึกว่านี่แหละโยมช่วยกันหลายคนเลย ฉันเช้าก็มีคนช่วยฉันเพลเสร็จก็มีคนช่วยปัดกวาดเช็ดถู นี่คือคนที่มีกำลังกาย มาช่วย พระผู้ใหญ่มาก็เห็นวัดสะอาดเรียบร้อยชมว่าเรียบร้อยสะอาด เพราะว่าอะไรเพราะโยมช่วยหลายฝ่ายอาตมาเองคงไม่ไหวหรอกถ้าคนเดียวเนี่ย วัดคงไม่ได้เป็นอย่างนี้ เพราะเราไม่มีกำลังพอที่จะทำ แต่ละวันก็ไม่มีเวลาได้มาเดินดูหรอกว่าทำตรงนั้นทำตรงนี้ แต่ญาติโยมทำกันทั้งนั้นเลยใจ เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็คงต้องอนุโมทนา กับ ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคุณแม่พะเยา ซึ่งก็ดีใจได้ทอดผ้าป่าปกติแล้วเนี่ยก็ทอดแต่กฐิน เจ๊บ๊วยบอกว่า ไม่เคยทอดผ้าป่า มีแต่ทอดกฐินเพราะเจ๊บ๊วยนี่ทอดกฐินเกือบทุกปีทุกวัด เป็นประจำแล้วก็ทางฝ่ายวัชรคอนกรีตเนี่ยก็ทอดกฐินวัดหนึ่งไม่รู้กี่ปีหนึ่งไม่รู้กี่วัดเหมือนกันเนี่ยทุกปีวัชรคอนกรีตก็อุปถัมภ์วัดนี่เหมือนกัน คุณอนุศาสตร์ ชนมงคลก็เป็นเจ้าภาพร่วมเยอะแยะมากมายทุกวัดไปทุกวัดเลย ญาติโยมอีกหลายคนเนี่ย ทั้งที่ ไม่ได้บอกชื่อโอ้เยอะแยะเลยช่วยกัน ก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ได้ร่วมกันในครั้งนี้ ก็ขอ ให้ บุญกุศล ทั้งหลายที่ญาติโยมได้ร่วมกันถวายทาน ก็ดีขวนขวายช่วยเหลือ วัดวาอารามก็ดี ขอให้บุญกุศลนั้นจงส่งผลสะท้อนย้อนกลับ ให้ญาติโยมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความปลอดภัยในที่ทุกแห่งในที่ทุกสถานที่เราอยู่ที่เราไป ขอให้ปลอดภัย ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโร โค เวนะสันตุมาเตยภวะ วันตรายโย สุขี ที ฆา โยโก ภวะสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค เวนะ สันตุมาเตยภวะวันตรายโย สุขีที